สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่10เท่าไหร่นะ วันจันทร์ที่ 21ครูมีนจำวันไม่ได้แล้ว <laughs> ค่ะวันจันทร์ที่ 21 นะคะลูก เดี๋ยววันนี้นะคะครูมีนจะพาหนูมาทำใบงานชุดเก่า 2 หน้าที่เหลือก็คือหน้าที่ 13 และหน้าที่ 14 แค่ 2 หน้าเท่านั้นเนาะ วันนี้ยังไม่ลอกงานนะคะลูกพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะหนูเตรียมใบงานขึ้นมาเลยลูก ก่อนที่เราจะไปทำใบงานเดี๋ยวครูมีนจะพาหนูมาอ่านก่อน อ่านภาษาอังกฤษทบทวนก่อนนะคะว่าหนูจะจำได้หรือเปล่า C A R คารถยนต์ C A R คารถยนต์ รอถอรถ ยอนอตอกรันยนต์ รถยนต์ ต่อไปนะคะ C O T คอตเตียงเด็ก C O T คอตเตียงเด็ก ตอเอียงอเตียง เอดอไม้ไต่คูกอเด็ก เตียงเด็ก ไปนะคะ C O W คาววัวตัวเมีย C O W คาววัวตัวเมีย วออัววัว ตออัวตัว มอเอียเมีย วัวตัวเมีย ต่อไปนะคะ D O T dot จุด D O T dot จุด จออุดอจุด ต่อไปค่ะ D I G ดิกขุด D I G ดิกขุด ขออุดอขุด ต่อไปนะคะ E G G egg ไข่ E G G egg ไข่ สระไอไม้มะลายขอไอไข่ไม่เอกไข่ ต่อไปค่ะ E A R ear หู E A R ear หู หออูหู ต่อไปนะคะ E Y E I ตา E Y E I ตา ตออาตา E A T eat กิน E A T eat กิน กออินอกิน ต่อไปค่ะ F A N fan พัด F A N fan พัด พอไม้หันอากาศ ดอพัด ต่อไปนะคะ F A R far ไกล F A R far ไกล สระไอไม้มลายกอลอไอไกล ต่อไปค่ะ F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก สออุสุ นอไม้หันอากาศขอนัก จออิงอจริงไม้โทจิ้ง จออกอจอก สุนัขจิ้งจอก ต่อไปนะคะ F A T fat อ้วน F A T fat อ้วน อวนอวนไม้โทอ้วน ต่อไปค่ะ F L Y fly แมลงวันหรือบิน F L Y fly แมลงวันหรือบิน แอมอลองอแมลง วอไม้หันอากาศนอวัน แมลงวัน บออินอบิน แมลงวันหรือบิน ต่อไปนะคะ G U N กันปืน G U N กันปืน ปออือนอปืน ต่อไปค่ะ H A T hat หมวก H A T hat หมวก หอมวกหมวก ต่อไปนะคะ H E N hen แม่ไก่ H E N hen แม่ไก่ แอมอแอแมไม้เอกแม่ สระไอไม้มลายกอไอไก่ไม้เอกไก่ แม่ไก่ ต่อไปค่ะ H U T hut กระท่อม H U T hut กระท่อม กรออะกระ ทออมอทอมไม้เอกท่อม กระท่อม ต่อไปนะคะ H O T hot ร้อน H O T hot ร้อน รออนอรอนไม้โทร้อน ต่อไปค่ะ I N K ink น้ำหมึก I N K ink น้ำหมึก นออำนำไม้โทน้ำ หอมออึกอหมึก น้ำหมึก คำสุดท้ายนะคะลูก I C E ice น้ำแข็ง I C E ice น้ำแข็ง นออำนำไม้โทน้ำ แอขอไม้ไต่คูงอแข็ง น้ำแข็ง โอเค อ่ะทีนี้เด็กๆเตรียมใบงานขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกัน หน้านี้นะคะเหลือสองหน้าสุดท้ายเนาะ รูปแรกเป็นรูปจุดนะคะ จุดภาษาอังกฤษก็คือ dot ใช่ไหมลูก D O T dot จุดนะคะ หนูก็เขียนเลย D D ท้องป่องต้องอยู่ข้างหน้า D O แล้วก็ T D O T dot จุดนะคะ ต่อไปรถยนต์ ภาษาอังกฤษก็คือ car C A R car รถยนต์ C A R car รถยนต์ ต่อไปรูปขุดนะคะ dig ขุด D D ท้องป่องต้องอยู่ข้างหน้าอย่าลืมนะ I G dig ขุด D I G dig ขุด ต่อไป cot เตียงเด็กนะคะลูก C O แล้วก็ T C O T cot เตียงเด็ก ต่อไปรูปไข่นะคะ egg ไข่ E G G egg ไข่นะคะ E G G egg ไข่ E G G egg ไข่นะคะ ต่อไปวัวตัวเมีย วัวตัวเมียภาษาอังกฤษก็คือ cow C O W cow วัวตัวเมียเขียนเลยลูก C O W cow วัวตัวเมียนะคะ C O W cow วัวตัวเมีย ต่อไปลูกเป็นรูปหู หูภาษาอังกฤษก็คือ ear ใช่ไหมคะ E A R ear หู เขียนเลย E A R E A R ear หู ต่อไปรูปตา ตาภาษาอังกฤษก็คือ E Y E I ตา ใช่ไหมลูก ก็เขียนเลย E Y E E Y E I ตา นะคะ ต่อไปเป็นรูปปืน ปืนภาษาอังกฤษก็คือกันปืนใช่ไหมคะ G U N กันปืนหนูก็เขียนเลย G U N G U N กันปืน ต่อไปนะลูก เป็นรูปกินใช่ไหมคะ eat กิน E A T eat กินหนูก็เขียนเลย E A แล้วก็ T E A T eat กินนะคะ ต่อไปเป็นรูปหมวก หมวกภาษาอังกฤษก็คือ hat หมวกนะลูก H A T hat หมวกนะคะ หนูเขียนเลย H A แล้วก็ T H A T hat หมวก ต่อไปเป็นรูปพัดนะคะ แฟนพัด F A N แฟนพัดหนูเขียนเลย F A แล้วก็ N นะคะ F A N แฟนพัด ต่อไปเป็นรูปแม่ไก่นะคะ แม่ไก่ภาษาอังกฤษก็คือ hen H E N hen แม่ไก่ เขียนเลย H E N hen แม่ไก่นะคะ H E N hen แม่ไก่ ต่อไปเป็นรูปฟาไกลนะคะ F A R ฟาไกล เขียนเลย F A R ฟาไกล F A R ฟาไกล ต่อไปเป็นรูปกระท่อม กระท่อมก็คือ hut ใช่ไหมลูก H U T hut กระท่อม H U T hut กระท่อม H U T hut กระท่อมนะคะ ต่อไปเป็นรูปสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกก็คือ fox F O X fox สุนัขจิ้งจอกนะคะ เขียนเลย F O X fox สุนัขจิ้งจอกนะคะ F O X fox สุนัขจิ้งจอก ต่อไป hot ร้อน ภาษาอังกฤษก็คือ H O T hot ร้อนนะคะ H O แล้วก็ T hot ร้อน หนูเขียนให้ตรงๆนะลูกครูมีนใช้เมาส์เขียนก็เลยไม่ตรงนะคะ H O T hot ร้อน ต่อไปเป็นรูปอ้วน fat อ้วน F A T fat อ้วนนะคะ F A T fat อ้วนนะคะ ต่อไปแถวสุดท้ายนะลูก รูปน้ำหมึก น้ำหมึกภาษาอังกฤษก็คือ ink ใช่ไหมคะ I N K ink น้ำหมึก หนูเขียนเลย I N K ink น้ำหมึก ต่อไปรูปแมลงวันหรือบินนะคะ fly F L Y fly แมลงวันหรือบินนะคะ F L แล้วก็ Y fly แมลงวันหรือบินนะคะ F L Y fly แมลงวันหรือบิน ต่อไปรูปสุดท้ายรูปน้ำแข็ง น้ำแข็งก็คือ ice ใช่ไหมลูก I C E ice น้ำแข็ง เขียนเลยค่ะ I C E ice น้ำแข็ง อ่านอีกครั้งนะคะ I C E ice น้ำแข็ง ใบงานหน้านี้เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมอ่านทบทวนอีกครั้งตั้งแต่ dot จุดเลยนะคะ D O T dot จุดหนูอ่านไปเรื่อยๆเลย จนถึง ice น้ำแข็งนะคะเสร็จแล้วหนูเปิดหน้าต่อไปลูกอีกหนึ่งหน้านะคะ หน้านี้เขาบอกว่าให้เรียงคำศัพท์ให้ถูกต้องง่ายมากเลยเนาะข้อ1นะคะ ข้อ1รูปตาเขาเขียนว่า E E Y ใช่ไหมลูก ไม่ใช่ ว่า I ภาษาอังกฤษก็คือ E Y E I ตาถึงจะถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่2 eat กิน eat กินเขาบอกว่า E T A ถูกไหม ไม่ถูกนะคะ จะต้องเป็นอะไร E A T eat กินนะคะE A แล้วก็ T E A T eat กินนะคะ ถึงจะถูกนะคะ ต่อไปข้อ 3 รูปพัดเขามีคำว่า N F A ใช่ไหมลูก ไม่ใช่ ต้องเป็น F A N แฟนพัดนะคะหนูเขียนเลย F A แล้วก็ N แฟนพัดนะคะ F A N แฟนพัด ต่อไปข้อ 4 ลูก รูปไกล เขามี A F R มาให้ far ไกล ต้องสะกดยังไงลูก F A R far ไกล หนูเขียนเลย F A แล้วก็ R far ไกล ต่อไปนะคะ ข้อ 5 รูปสุนัขจิ้งจอก เขามี X F O มาให้ ซึ่งมันผิดต้องเป็น F O X fox สุนัขจิ้งจอกนะคะ หนูก็เขียนใหม่เลย F O แล้วก็ X fox สุนัขจิ้งจอกบ้านครูมีฝนตกนะคะ เดี๋ยวขอปิดหน้าต่างก่อน ต่อไปข้อ 6 นะคะ รูปอ้วนนะคะ คุณครูมี A T F มาให้ ซึ่งมันทำไม มันผิดนะคะ ต้องเป็น F A T fat อ้วน หนูก็เขียนใหม่เลย F A T fat อ้วนนะคะ ต่อไปข้อ 7 ลูก ข้อ 7 เป็นรูปปืนเขามี U N G มาให้ ผิดไหมคะ ผิดนะคะ ต้องเป็น G U N กันปืน หนูก็เขียนเลย G U แล้วก็ N กันปืนนะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายเป็นรูปหมวก เขามี A H T มาให้ ซึ่งมันผิด ต้องเรียงใหม่เป็น H A T hat หมวกนะคะ เขียนเลยค่ะ H A T hat หมวก เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมว่าเขียนเสร็จแล้วกลับไปอ่านนะคะ E Y E I ตา อ่านมาเรื่อยๆจนถึงข้อ 8 H A T hat หมวก เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ หนูจะได้เก่งเนาะ โอเค สำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันอังคารวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย